สวัสดีครับพี่น้องชาววาวครับผมมื้อนี้ก็ได้มา meeting อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะเป็น meeting เปิดฤดูกาลของเราครับ ปลายปีสองห้าหกหกนาะครับเนาะ นี่ก็เป็น ติดไฟสวยงามครับผม เต็มระบบครับ เต็มตัวนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ รอชมการขึ้นนะครับเนาะว่าจะซ้ำใดครับ ตัวนี้เป็นวาล์วสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับผม ใช้ เชือกสายพานหนึ่งจุดเจ็ดนาะครับเนาะ เอาอยู่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมกันตอนขึ้น รอชมการขึ้นครับผม
เอาดิเอาดิ
ขึ้นไปแล้วครับผม <laughs> ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับกำลัง ครับ กำลังไล่เชือกนะครับ อยากให้ชมว่าสวยงามครับผม เต็มท้องฟ้าครับ อันนี้ก็เป็นจุฬาของผมนะครับเนาะขนาดสองร้อยเซนติเมตรครับผม นี่ขึ้นมาอีกก็เป็นสองห้องนะครับเนาะ นี่เป็นวาล์วพี่ต้นครับผม ข้างคุณ เต็มท้องฟ้าครับมื้อนี้ วาล์วไฟ เกือบยี่สิบดวงครับตอนนี้ เพื่ออาจ ประมาณนั้นนะครับ หลายแห้งครับพี่น้อง เต็มท้องฟ้า เดี๋ยวจะไปถ่าย ระยะไอ้ กว้างๆให้เนาะครับเนาะ ให้ชมระยะนี้ก่อนครับ เต็มท้องฟ้าครับผม เต็มระบบครับมื้อนี้ หลายแห้งครับวาล์วไฟ สวยงามครับผม เต็มเลย เต็มหน้าจอเลยครับ โอเคครับผม ผู้ใดเขาเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ